สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยกะ มาอยู่ต้นมะขามยักษ์เด้อค่ะ มาตามตัวเลขของน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ ว่าน้องเฟิร์นสิ อ่าฝันมาอีกบ่เนาะค่ะเนาะว่าสิเพิ่มตัวเลขบ่เนาะค่ะเนาะ อ่ะเฮาก็มาตามน้องเฟิร์นเด้อค่ะเพื่อ มีตัวเลขเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะว่าอ่าสิฝันดีบ่เนาะค่ะเนาะ อ่าสิเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เพิ่นสิมั่นใจตัวใดเนาะค่ะเนาะฝันย้ำไหมเนาะค่ะเนาะอืมเฮาก็มาตามน้องเฟิร์นกันเลยเด้อค่ะ ไปฟังเสียงจากปากน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจพารวยเนี่ยเด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะให้เพจพารวยมีอ่ากำลังใจหาคลิปดีๆ มาให้อ่าท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ได้เป็นแนวทางอ่าไปไว้เสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ อ่าเลขน้องเฟิร์นกะ ผิดกับบ่เคยติดต่อกันสองงวดเด้อค่ะ จะผิดแค่งวดเดียวนะคะเนาะงวดต่อไปก็จะอ่าเข้าอีกเนาะค่ะเนาะ จากอ่าสถิติสามปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ปีหนึ่งจะผิดแค่หกครั้งนะคะเนาะ ไปเด้อค่ะ เพจพารวยสิพาไปอ่า ตาม ตัวเลขกับน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีน้องเฟิร์นครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเฟิร์นค่ะ
วันนี้นะครับผมเรามีโอกาสเดินทางมาที่ต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะครับผมวันนี้เราจะมาตาม ฝันล่าสุด นะครับผมก่อนวันหวยออกนะครับท่านผู้ชมครับกับน้องเฟิร์นนะครับผมวันนี้น้องเฟิร์น ยังไงบ้างหลังจากที่ เรามาเจอกันครั้งก่อนแล้วมีความฝันมีอะไร หรือว่ายังไงเปลี่ยนแปลงไหมอะไรยังไงครับ
ความฝันไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ว่า
อืม
ฝันเฟิร์นน่ะฝันอีก ค่ะ
อืม
ฝันว่าเฟิร์นเนี่ยเดินไปไหนไม่รู้ แล้วไปเจอพระธุดงค์นะคะ
อืม อ๋อ
ค่ะ พระธุดงค์เหมือนกับแกนั่ง อยู่ในป่าหรือในอะไรสักที่หนึ่งนี่แหละค่ะจำไม่ค่อยได้
ครับผม อืม
ค่ะ พระธุดงค์น่ะเป็นคนเขียนเลขให้เฟิร์น
อ๋อ
ค่ะ เป็นเขียนแบบปากกาแดงเป็นหมึกสีแดงเลยอะค่ะเขียนใส่กระดาษให้เฟิร์นเลย
อืม ครับผม รอบก่อนที่น้องเฟิร์นฝันที่เรามาทำคลิปวันนั้นน้องเฟิร์นฝันว่าอะไรนะได้ขึ้นไปบนศาลาวัดหรืออะไร
เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์ค่ะ
เออเป็นโบสถ์เนาะตัวนั้น
ใช่ เหมือนจะไปไหว้พระบนโบสถ์นี่แหละค่ะ
อืม
แล้วป้าก็ให้เลข เออไม่ใช่ป้าให้เลขสิ
อ๋อ
เฟิร์นอ่ะแกแกถามว่า
อ่า
เอ่องวดเนี้ยหวยออกอะไร ให้เขียนเลขให้ป้าหน่อย
อ๋อ อ๋อ
จากความฝันนั่นนะคะก่อนหน้านั้น
ครับผม
ค่ะ ก็เลยเขียนเลขให้ป้าแก
อืม ก็แสดงว่าเป็น ฝันครั้งแรกเนาะวันนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝันครั้งแรกนะครับผมแล้วก็เออแล้วก็วันนี้เราไปฝันครั้งที่สองนะครับผมก่อนวันหวยออกเหมือนจะมาย้ำ นะครับผมย้ำอะไรสักอย่างอ่ะก็ ประมาณนี้เนาะความฝันแล้วก็ฝันครั้งล่าสุดอ่ะเป็นยังไงบ้างที่ฝัน
ค่ะ ฝันครั้งล่าสุดนั่นแหละค่ะ ที่พระเขาเขียนเลขให้
อืม พระเขียนเลขให้เลยเป็นพระธุดงค์ใช่ไหมครับ
จ้ะ พระธุดงค์ค่ะ เขียนเลขให้เหมือนแบบแบบนั่งอยู่ในป่าประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืมครับ
จ้ะ แล้วเฟิร์นก็ไปเหมือนไปกราบไหว้ท่านอะค่ะ
อืม
แล้วท่านก็เลยเขียนเลขปากกาแดงให้เฟิร์นเลยจ้ะ
ครับ
เอาก่อนที่เขาจะเขียนเลขให้เขาว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะในความฝัน เฟิร์นจำไม่ค่อยได้ด้วย
อืม
แต่จำได้แค่ว่าเลขที่แกเขียนให้นี่แหละค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
จำแค่เลขเขียนให้
เพราะปกติเฟิร์นไม่เคยฝันว่าพระให้เลขหรือว่าใครให้เลขอย่างเงี้ย ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยฝันว่าใครจะเขียนเลขให้เฟิร์นนะคะ
อืม อืม
เพิ่งเพิ่งฝันเนี่ยครั้งแรกนี่แหละค่ะ
ครั้งแรกเลย
ปกติเฟิร์นจะเขียนเลขให้เขาประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
จ้ะ
แล้วปู่เหลิมปู่เหลิมเป็นยังไงบ้างปู่เหลิมหลังจากที่เคยได้มาเคาะมาอะไรอีกไหม
มีแค่เคาะหน้าต่างค่ะ
เคาะหน้าต่างแค่
เมื่อคืนเมื่อคืนมาเคาะอยู่ประมาณสามครั้งค่ะ น่าจะประมาณตีตีสามค่ะ
อืม อ๋อครับผม
เคาะครั้งแรกก็สองสองครั้งเลย แล้วสักพักหนึ่งก็มาเคาะอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม
ประมาณสามครั้ง
อืมประมาณสามครั้งได้เนาะนับได้เนาะก็แสดงว่าปู่เหลิมน่าจะมาเคาะให้โชคอีกแล้วมั้ง
มาสื่อให้อีกเนาะ
น่าจะเป็นตัวเลขที่น้องน้องเฟิร์นได้ถือไว้แล้วตัวเลขนี้ครับผม
น่าจะปูเหลิม ครับ
ก็น่าจะเหมือนปู่เหลิมจะมาย้ำให้ยังไงว่าเออ
จ้ะ
น่าจะมีโชคหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้ได้แต่งอะไรเซ่นไหว้ยังครับ
ค่ะ เซ่นไหว้เหมือนเดิมค่ะ
อืมก็ทำทุกวันแหล้วเนาะ
ทำทุกวันเลยจ้ะ
ครับผมแล้ว
ปู่เหลิมกับปู่ใหญ่
อืม
ปู่ใหญ่เนาะปู่ใหญ่ปู่ใหญ่กับปู่เหลิมคนเดียวกันไหมน้องเฟิร์น
<chuckles> เฟิร์นไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
แต่ว่าคนแถวนี้บางคนเขาเรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ครับผม
พ่อใหญ่อ๋อ
ค่ะเขาเรียกพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
ครับ
อืม
อืมค่ะ แล้วก็บางคนก็เรียกปู่เหลิมนี่แหละค่ะ
อืม
ปู่เหลิมกับพ่อใหญ่
พ่อเหลิมพ่อใหญ่
แต่ปู่เหลิมนี่เราจะติดปากมากกว่าเนาะ
ครับ
ผมเองก็ยังติดติดปู่เหลิมเลย
ค่ะเฟิร์นก็ติดปู่ต้นมะขาม
นะ
ปู่ต้นมะขาม
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ปลูกต้นมะขาม
ปู่
คนจะเรียกปู่
ปู่เหลิม
ต้นมะขามยักษ์
ต้นมะขาม
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เรื่องตัวเลขของน้องเฟิร์นที่เสี่ยงทายวันนั้นน่ะแล้วก็แสดงว่าตั้งแต่ได้ตัวเลขมาก็ฝันดีมาตลอดเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ
คิดว่าฝันดีเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่ง
น้องเฟิร์นที่ว่าเก้าอะไรเนี่ยมาจากไหนนี่
อันไหนคะ
นี่เก้าสอง
พระธุดงค์ค่ะ เป็นคนเขียนให้เฟิร์นค่ะ เป็นปากกาสีแดง
อืม
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นของใหม่นะนี่เนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ ตัวเนี้ยตัวใหม่
พระธุดงค์
ค่ะ พระธุดงค์เขียนให้เลยเก้าสอง
ล่าสุดเลย
อืม
ในกระดาษให้เฟิร์นยื่นให้เฟิร์นเลยค่ะ
อืม ครับ
เก้าสองตัวเดียวเลย
อืม
เขียนตัวเดียวแค่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นปากกาสีแดง
อืมประกาศ
ปากกาสีแดงด้วย
พระธุดงค์ฝันฝันเห็นอยู่ที่ไหนประมาณอยู่ตรงไหนคุณน้องเฟิร์น
เหมือนอยู่ในป่านะคะ เหมือนท่าน
อยู่น้ำ
มันอยู่ในป่า
นั่งอยู่ใต้ต้นไม้อะค่ะ
อืม
จ้ะ เฟิร์นก็ไม่รู้ป่าที่ไหน
อืม
แล้วเฟิร์นก็เดินไปไหว้ท่าน
ครับ
เหมือนไปกราบไหว้ท่านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแกก็เลยเขียนเลขแบบใส่กระดาษให้เฟิร์นเลยเก้าสองค่ะ
อืม อ๋อ
อื ม สีแดงอย่างนี้เลยบอกน้องเฟิร์นหรือว่าสีอะไร
สีแดงตัวเดียวเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ เก้าสองเลยค่ะตัวเดียวตัว
ตัวเดียวเลย
เก้าสอง
ใหญ่ๆเลยใช่ค่ะ
สีแดงเลย
ตัวใหญ่เลยนะครับ
ค่ะแต่เฟิร์นเอามาเขียนใส่ใบเดียวกันไปเลย
ครับ
อืม
อืม แต่เลขตัวนี้ก็คือ อ่า
เลขที่ที่เฟิร์นฝันใช่ที่เฟิร์นเขียนให้ป้านะคะ
เลขที่เขียนเนาะ
อืม
เป็นห้าเจ็ดเก้าค่ะ
ห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าก็คือเลขพระธุดงค์ก็คือเก้าสอง
ค่ะ ใช่ค่ะเลขเก้า
เก้าสอง
อืม
สองตัวเดียวค่ะ
ครับ
อืม
โอ้งวดนี้มี ถือว่าฝันดีนะฝันเห็นพระเนี่ย
หมัดเด็ดเลย ครับผม
พระธุดงค์เนี่ยถือว่าน้องเฟิร์นฝันดีมากเลยนะ
ฝันก่อนวันหวยออกอีกก็ยิ่งแบบ
ก่อนวันหวยออกอีกเนาะ
ค่ะ
ย้ำเป็นการย้ำแบบอะไรที่สิ่งดีๆเข้ามาเลยนะครับ ผมถือว่างวดนี้ก็น่าจะมีหมัดเด็ดให้
ครับ
เอฟ ซี ได้ลุ้นกัน
เออ เนาะ
นะครับผม
นี่ก็คือให้น้องเฟิร์นถือดูเนาะ
อ่ะ ถือตัวเลขเลยครับผมอ่า
ตัวเลขก็คือเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็คือเลข เก้าสอง เลขฝันเห็นพระธุดงค์เนาะ
เก้าสอง
ค่ะ
ครับผม
นี่ตัวหนังสือสีแดงๆเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เก้าสองตัวหนังสือแดงๆเนาะ
ข้างล่างนะครับคุณผู้ชม ส่วนตรงกลางก็คือเลขธูป
เลขธูปใช่ค่ะ
แปดสามสองเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ตัวนั้น อ่า ตัวนั้นก็คือเลขเขียน เลขน้องเฟิร์นเป็นคนเขียนเอง
ใช่ค่ะ
เลขใน
เลขเลขความฝัน
เลข
เลขความฝัน
เฟิร์นเองค่ะตัวนี้ค่ะ
ความฝันของน้องเฟิร์น
ฝันครั้งแรก
ความฝันของน้องเฟิร์นนี่จะแม่นมากนะเนาะ
อืม ครับผม
จะแม่นจริง ความฝันของน้องเฟิร์นนี่ไม่ งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้านะ ผิดแต้มเดียวนี่
แต้มเดียว
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แต้มเดียวก็ถือว่า ถือว่าเข้าแหละนะ
เข้าครับผมถือว่าเข้าเลยนะครับผมงวดงวดที่แล้วนะครับ
เนาะ อืม
คือว่ามื้อนี้สิเป็นโค้งสุดท้ายบ่น้อค่ะ
น้อง น้องเฟิร์น
<chuckles>
ชอบตัวไหนที่สุด
อ่า
ชอบ
ตัวที่เฟิร์นชอบก็มีห้าเจ็ดกับห้าเก้านี่แหละค่ะ
อ้าว
ห้าเจ็ด
ตัวเดิมนี่แหละค่ะ
ตัวเดิม
ห้าเจ็ดกับห้า
ใช่ค่ะ
ห้า
เก้า
เจ็ดกับเก้า
เจ็ดห้าเก้า เลขพระธุดงค์เนี่ยเป็นยังไง
อืม
พระธุดงค์นี่ก็ชอบนะคะ
ชอบนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าให้มาตัวเดียวด้วย
เออ
ครับผม
ค่ะตัวนี้ก็
อ๋อ
ตัวเดียว
น่าซื้อเลยแหละค่ะ
น่าซื้อเลยน่าสนใจ
ลองลองไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
ลองไว้หรือกันไว้
เพราะปกติเฟิร์นไม่เคยฝันแบบนี้ค่ะ อันนี้เพิ่งฝัน
อืม
อืม
ฝันเห็น
อืม
ฝันได้
พระนี่เขาบอกว่าจะมีโชคอยู่นะ
ค่ะ
ยิ่งเป็นพระธุดงค์ด้วยเนาะ
พระธุดงค์นี่ผม
อืม
เลขนี่แหละผมจะซื้อเลยแหละเนี่ย
อ่า
บักเก้าสองนี่แหละ
<chuckles>
<laughs>
เอฟ ซี สื่อเด้อพาไปสื่อเด้อ เอฟ ซี เด้อ
นี่ครับผม
เก้าสอง ชอบเหมือนกัน
ครับ
เก้าสองตัวเดียว
เนาะ กี่นาทีแล้ว
ค่ะ ตัวเดียวค่ะ
อืม
เอ้า คิดว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่
ไม่แน่ใจว่าโค้งสุดท้ายไหม แต่ส่วนมากเฟิร์นก็ให้แต่เลขเดิม
อืม ก็โค้งสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
อีกไม่กี่วันหวยก็ออกแล้ว ถือว่าโค้งสุดท้ายเลย
ครับ
น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับผมสำหรับน้องเฟิร์นนะครับผม
น้องเฟิร์นตั้งแต่ฝันมาก็ไม่มีเปลี่ยนเนาะ
อืม
ค่ะ ส่วนใหญ่เฟิร์นไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลขเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเลขก็คือ
อืม ครับ
ค่ะอันนี้ก็เพิ่งก็เพิ่งได้เพิ่มมา
ตัวไหนตัวนั้น อืม
อืม
ค่ะ
แค่
ที่ฝัน
เลขพระธุดงค์ก็เพิ่งได้เพิ่ม
เพิ่มเติม
ค่ะ
เขียนให้สีแดงเลยนะครับ
ก็ย้ำตัวเลขนะครับผม งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมกับน้องเฟิร์นต้นมะขามปู่เหลิมให้โชคนะครับท่านผู้ชมครับ เลขความฝันนะครับผมฝันครั้งแรก น้องเฟิร์นฝันได้ ห้าเจ็ดเก้า นะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็เลขธูปวัน อ่า วันที่เราแก้บนวันนั้นใช่ไหม
ค่ะ
วันแก้บนนะครับผมหลังหลังหวยออก
วันแก้บนใช่ครับหลังหลังหวยออกวันแก้บนหลังหวยออก
ครับผม ครับผมได้แปดสองสามนะครับผมแล้วก็น้องเฟิร์นแยกเป็นตัวเลขให้นะครับผม
ครับ
ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกแต่เลขที่ชอบก็คือห้าเก้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ห้าเก้า กับ ห้าเจ็ด ค่ะ
ห้าเก้ากับห้าเจ็ดนี่ชอบนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับผมฝันเห็นพระธุดงค์นะครับผมฝันเห็นพระธุดงค์นะครับผมแล้วก็มีตัวเลขพระธุดงค์เขียนตัวเลขให้เลยนะครับผมเก้าสอง
ค่ะ
นะครับผมสีแดงนะครับผมสีแดงชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมในความฝันก็บอกว่าเป็นตัวเลขสีแดงตัวใหญ่เต็มกระดาษ
สีแดงจึ้งครึ่งคือในกระดาษเด้อค่ะ ค่ะ
เอ สี่
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแต่วันนี้น้องเฟิร์นเขียนมาให้เป็นตัวอย่างนะครับผมคือเอ่อเก้าสอง
ค่ะ
นะครับผมอ่ะยังไงก็งวดนี้เนาะ
ครับ
เอฟซี ก็ลองดูนะครับผมเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับ เข้าหรือไม่เข้าก็จะว่ากันเนาะ เอฟ ซี ครับผมเราเป็น
ค่ะ
ครับ
แนวทางนะครับแต่เราต้องตามน้องเฟิร์นตลอดนะครับเพราะว่าน้องเฟิร์นเป็นคนที่มีเซนส์
ค่ะ
เป็นคนฝันแม่น
มีเซนส์ฝันแม่น
ครับผมแล้วก็บารมีของปู่เหลิมนะครับต้นมะขามยักษ์ต้นนี้นะไม่จะว่าไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะปู่เหลิมแล้วก็อะไรนะ
เป็น ครับ ปู่เหลิมปู่ใหญ่
ปู่ใหญ่นะครับผม
แล้วก็ปู่ต้นมะขาม
ปู่ต้นมะขามนะครับผม
ครับ
คือเป็นความศรัทธานะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแนวทางวันนี้อย่าลืมอย่าพลาดกันละกันนะครับผมเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราทิ้งท้ายตรงนี้เนาะ
ทิ้งท้ายเออทิ้งท้ายให้กับ
ครับผม
เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ก็อย่าลืมไปหาซื้อ
อ่ะ
กันเราไปหาเสี่ยงดูเนาะเพราะว่าน้องเฟิร์นนี่ถ้าไม่เข้างวดที่แล้วเนี่ยมันผิดแค่แต้มเดียว
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ผมมั่นใจว่าเข้านะ
น่าจะเข้าตรงๆ
ครับถ้าจะเข้าตรงๆ
เต็มๆครับผม
ครับอ่ะ
ถ้าผิดก็คือผิดบ่ต่อกันสองงวดเนาะค่ะแค่จะงวดเดียวแล้วก็งวดต่อไปก็สิเข้าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
จ้ะ
นี่คือสถิติที่ผ่านมาจากรอบ หนึ่งถึงสาม ปีที่มีโชคกับต้นมะขามครับผมจะไม่ทิ้งหางงวด
ครับไม่ทิ้ง
นะครับผม อ่าโอเคครับผม
อ่ะก็ขอบคุณเนาะ
ขอบคุณน้องเฟิร์นมากครับผมขอิบคุณ
ขอบคุณน้องเฟ ร์นขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ครับ
ับ
อ่ะแล้วก็ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆคนรวยรวยทุกคนเด้อ
ครับผม
นะครับ